ปัจจุบัน มลภาวะต่างๆทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น สภาพอากาศของโลกจึงร้อนระอุ ส่งผลต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์ โดยเฉพาะความร้อนจากแสงแดดที่เป็นปัญหากวนใจต่อคนใช้รถใช้ถนน การติดฟิล์มกรองแสงจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ในการแก้ปัญหา และฟิล์มกรองแสงที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง วันนี้เรามีฟิล์มกรองแสงมาแนะนำ
สวัสดีครับผมโน้ตนะครับวันนี้นะครับผมโน้ตบ้านคนรักรถนะครับก็เป็นตัวแทนของฟิล์มกรองแสงยี่ห้อ Legend นะครับวันนี้ผมมี Lexus ครับมาเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงนะครับเจ้าของรถนะครับก็ให้เหตุผลนะครับว่าฟิล์มกรองแสงเดิมเนี่ยที่ติดมาเนี่ยมันร้อนแล้วก็กลางคืนมืดไปทัศนวิสัยไม่ดีออกแดดก็เป็นฝ้าด้วยไม่ค่อยชัดไหนๆจะเปลี่ยนทั้งทีนะครับก็แนะนำตัวบนเลยของ Legend นะครับก็จะเป็นรุ่น Safety Shield นะครับผม ซึ่งจุดเด่นของเขานะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือฟิล์ม safety เพราะฉะนั้นฟิล์มเนี่ยมันจะมีความหนามากกว่าฟิล์มปกติทั่วไปนะครับซึ่งเจ้าฟิล์มกรองแสงรุ่นนี้นะครับมันหนาถึง4มิลด้วยกันนะครับปกติฟิล์มกรองแสงทั่วไปเนี่ยมันจะหนาประมาณ 1.5 มิลตัวนี้หนา4มิลนะครับ125 หารด้วย 25.4 4.9 มิลครับเกือบ5มิลเลยครับความหนาของฟิล์ม ฟิล์ม safety มีประโยชน์อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันจะป้องกันการโจรกรรมได้ครับ เช่น เวลาเราเอาของมีค่าวางไว้ในรถนะครับ แล้วมีการทุบกระจกให้แตกเนี่ยครับ หรือว่าจะเป็นแก๊งปาหินที่ปามาจากด้านหน้าเนี่ยครับ ฟิล์มมีความเหนียวและความหนาครับ มันจะห่อหุ้มวัตถุที่มันจะพุ่งเข้ามาทำอันตรายกับผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารด้านในเนี่ยไว้นะครับ เรื่องการติดตั้งคนก็จะกังวลกันนะครับ ว่ามันติดตั้งยากไหมนะครับ เหมือนฟิล์มทั่วๆไปไหมคุณดูนี่ช่างของผมนะครับ มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง พี่ผู้หญิงนะครับ ก็ติดได้นะครับ ติดไปหลายคันแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าฟิล์ม safety นี่นะครับ ก็การติดตั้งเนี่ยมันง่ายกว่าบางยี่ห้อด้วยซ้ำนะครับ เวลาเป่านะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงจุดที่หลายๆคนเนี่ยกังวลนะเรื่องของการเป่าฟิล์ม มาดูนี่เลยตัว safety ปกติแล้วเนี่ยคนจะกลัวว่ามันเป่ายากหรือเปล่านะครับ นี่ช่างผมผู้หญิงเลยครับถ้าผู้หญิงเป่าได้ผู้ชายแมนๆอย่างเราก็ต้องเป่าได้ครับ บางทีเนี่ยผู้ติดตั้ง dealer เนี่ยไม่กล้าติดฟิล์ม safety เพราะกลัวปัญหาตรงนี้กันเนี่ยไล่ความร้อนเนี่ยใจเย็นๆครับมันลงง่ายลงไม่ยากเนี่ยโดนความร้อนเขาก็เหี่ยวเลยดูตรงเนื้อฟิล์มนะเวลาโดนความร้อนเนี่ยมันจะค่อยๆหดและแนบไปกับตัวกระจกไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ช่างครับเราเป่าแห้งเนอะ ลงแป้งไหม นะไม่ได้ลงแป้งไม่ได้ลงน้ำเป่าแห้งๆเลยครับเดี๋ยวเราให้ช่างเป่าให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวตอนยกติดตั้งข้างในอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ
ตอนเป่าก็อาจจะเป่านานกว่าฟิล์มยี่ห้ออื่น แต่ว่ามันก็ ลงง่าย มันไม่ยาก แค่ใช้เวลาเยอะกว่านิดนึงแค่นั้นเอง เพราะเนื้อฟิล์มมันหนา มันเคลียร์กว่า เคลียร์มากเลยยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นแบบขุ่นๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันใสเลย
แบบชัดเจนเลยก็คือเรื่องของความเคลียร์ใส เวลาไปเจอฟิล์มยี่ห้ออื่นบางทีมันอมฟ้าบ้าง มันเลยมองแล้วมันรู้สึกหลอกตา แต่พอ Legend เนี่ยมันแค่มืดลงเป็นแบบธรรมชาติ มันเลยทำให้รู้สึกว่าสีมันไม่เพี้ยน ส่วนเรื่องความสว่างรุ่น Safety Shield เนี่ยเขาก็จะมีเบอร์ 20 แสงส่องผ่านตัวนี้ได้ถึง 20 21 เพราะนั้นนั่งข้างในเนี่ยสว่างกว่าแน่นอน เรื่องความเป็นส่วนตัวด้วยความที่เป็นเนื้อเซรามิกเนอะมันจะเวลามองจากด้านนอกเนี่ยมันจะดำแต่ข้างในมองออกมาเนี่ยเคลียร์เหมือนกระจกใสๆเลย ก่อนจะใช้ Legend น่ะผมก็ใช้แบรนด์อื่นมาก่อน แล้วเราก็ลองเปิดใจขอ test รถตัวเองก่อน พอ test ปุ๊บกลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนเลย มีแบรนด์อื่นก็มานำเสนอ แต่พอเราเปิดใจลอง test มันไม่ได้ คือมันไม่ได้ก้าวข้าม Legend ไปได้อะพอมันก้าวข้ามไปไม่ได้อะมันก็ไปต่อไม่ได้แล้ว